สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอจูนอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอจูนจะมาเปิดไพ่ อ่า อ่านใจเขานะคะว่าเขามีความรู้สึกหึงหวงเราบ้างไหมนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบช่วยกดหัวใจ กดแชร์ กดบันทึกไว้ด้วยนะคะ เพื่อกันคลิปหายนะคะ อ่า ตอนนี้หมอจูนมีโปรโมชั่นสำหรับการเช็คดวงจรรายปีนะคะ จาก สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เปิด ดูดวงจรรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพื่อเป็นเข็มทิศให้กับชีวิตเนาะ เอ่อ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงอะไรจะมีโชคลาภไหม จะเป็นการเช็คดวงจรแบบกว้างๆนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวหมอจูนจะใส่ ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างบนนะคะ ยังไงแอดไป คุยสอบถามกันได้ อย่าลืมฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ มา เรามาดูใจกันว่าเขาแอบหึงหวงเราบ้างหรือเปล่านะคะ สำหรับใครคนนั้น เป็นการสับไพ่อย่างสดๆนะคะ หยิบไพ่สดนะคะ มา มาดูใจกันนะคะ โอ้ ก็มีความคิดนะคะ ความคิดว่า เขาก็ห่วงกันนะว่าเราจะแอบปันใจหรือว่าจะแอบ อ่า คิดอะไรใครหรือเปล่า อืม เขาค่อนข้างคิดมากนะคะ เขาค่อนข้างคิดมากอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่า ดูสิ เขาคิดเยอะนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เขาคิด เขาคิดเยอะ เขาห่วง เขากังวลเลยล่ะค่ะเนี่ยค่ะ เขากังวลมาก คุณน่าจะเป็นคนหน้าตาดี แล้วก็มีเสน่ห์นะคะเนี่ย เขาถึงได้แบบ คิดเยอะแบบนี้ เนี่ยค่ะ เขามีความหวง ความห่วงในตัวคุณนะคะ มีความหึงหวงในตัวคุณนะคะ อืม ดูสิ ยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ เนี่ยเขากลัวใครอ่ะจะมาให้ความรักคุณ กลัวจะมีคนมาแย่งความรักจากเขาไป กลัวว่ามีชายหนุ่มคนอื่นมาทอดสะพานให้ มาแจกรักคุณ อืม เขาเห็นคุณน่ะ เป็นหนึ่งในดวงใจของเขาเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ยกย่อง แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณมาก เขา เขาจริงใจกับคุณน่ะนะคะ เขาถึงได้มีความหึงหวงออกมาอย่างนี้ ไพ่เขาบอกมาชัดเจนมากว่าเขา เขาค่อนข้างที่จะคิดมาก กลัวคนอื่นจะมา มาแบ่งแบบมาให้ความรักคุณ แล้วกลัวคุณปันใจ กลัวคุณแบ่งความรักให้กับคนอื่นค่ะ ขออีกใบนะคะ สรุป เนี่ยค่ะ เขากลัวจริงๆ เขามีความกังวลจริงๆนะคะว่า กลัวจะมีคนอื่นมามอบความรักให้กับคุณ ลองดูนะคะว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหม แล้วมาเม้นให้กันฟังด้วยนะคะ